เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันครับว่าม็อบปลดแอกของแกนร่วมกลุ่มแนวของกลุ่มแกนแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนี้อะไรที่ทำให้ไปไม่ถึงฝั่งฝันวันนี้แขกรับเชิญของผมสองท่านเหมือนเช่นเคยนะครับนั่นก็คือคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมสื่อมวลชนอาวุโสและคุณปกรณ์พึ่งเนตรบรรณาธิการบริหารของเนชั่นทีวีครับสวัสดีครับทั้งสอง
สวัสดี
สวัสดี
ท่านครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
แหมวันนี้ต้องถือว่าเรามาแบบทันสถานการณ์จริงๆนี่คือ
เรามาแบบเบิ่มๆครับ
เราเบิ่มๆเลย แล้วสดด้วย
ฮะ
นะครับคุณสนธิยานครับได้ติดตามการชุมนุมที่เพิ่งจบไปเมื่อเช้าวันนี้ไหมฮะ
ผมจะมาขอ เบิกค่าเครื่องบินน่ะ
<laughs>
ผมบอกแล้วว่าให้อัดเทปไว้ก่อน
ทำไมอ่ะ
นะครับ ก็ คือผมเชื่ออยู่แล้วว่ามันจะเป็นแบบนี้
อ๋อ
คือ ไม่ก็เนี่ยเราหาเรือแล้วผมว่า
ฮะ
ผมขออัดเทปไว้ก่อนเพราะผมต้องไปทำงานต่างจังหวัดนะครับธุรกิจผมมันค้างคาอยู่
ฮะ อ่า
นะแล้วคุณบอกว่ามาจัดสดมาจัดสดให้ ผมผม